เห็นไหมนี่นะเราก็ต้องมีการให้พลังนะคะการมอบพลังส่งพลังแล้วก็ให้พลังโอ้โหพี่เฮ้ยอยู่มาตั้งสี่สิบกว่าปีเพิ่งรู้ว่าเรานี่เป็นคนพิเศษยอดเยี่ยมและไม่ธรรมดาคลาสนี้เขาบอกให้เราต้องเสียภาษีอะตลกป่ะ คิดว่าตลกไหม เคยคิดว่าตลกใช่ไหมก่อนมาใช่ไหมก่อนมาคิดว่าตลกใช่ไหมเราก็เลยถามเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องมีแบบนี้ด้วยอ้าวก็นี่คือความรับผิดชอบนะฮะของเราต่อสังคมถ้าพี่เป็น RD สิบพี่จะทำไงรู้ป่ะพี่ทำไงรู้ป่ะพี่จะส่งเสียง เข้าใจป่ะต้องส่งเสียงเรียกร้องสร้างความสร้างสร้างความเป็นไปได้เพราะว่าโอกาสบางทีไม่ต้องไม่ต้องอะไร ไม่ต้องรอไม่ต้องให้คนอื่นเขาเรียกเราต้องสร้างโอกาสเข้าใจป่ะโอกาสที่มันมีนะหนึ่งเราต้องรอโอกาสถูกป่ะใช่ไหมต้องรอโอกาสแต่สองต้องมีความพร้อมใช่ไหมขณะเดียวกันก็ต้องไงต้องร้องเรียกโอกาสด้วยหนูรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงฝันอยากจะเป็นดีเจ ใครรู้บ้าง เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่ชอบฟังเพลงแฟนคลับมารอหาแบบศิลปินกันเต็มไปหมดเลยแล้วรู้สึกโอ้โห เออแล้วเสร็จแล้วศิลปินทำไมรู้ป่ะพอไปอัดเออจะไปสัมภาษณ์รายการต้องไปหาดีเจพิธีกรเนี่ยโอ้เวลาคุยกับดีเจพิธีกรโอ้โหศิลปินมันนอบน้อมมากเลยพี่โอ้ งั้นฉันเป็นฉันอยากเป็นดีเจก็สำหรับวันนี้นะคะพี่สาลินีปัญญารชุนก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มาร่วมงานกับ RD Camp กับน้องๆนะคะก็เห็นว่าโอ้เห็นน้องๆแล้วรู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะว่าเออน้องๆรู้สึกว่าเป็นแบบว่ามีความเป็นผู้นำนะคะของเยาวชนในรุ่นเดียวกันที่มาจากสถาบันต่างๆนานาเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเออชื่นใจที่ว่ามีคนที่มีคุณภาพที่ได้เข้ามาร่วมโครงการ RD Camp ซีซั่นห้านี่ค่ะสำหรับกรมสรรพากรนะคะที่ที่ได้ทำโครงการ RD Camp ขึ้นมาพี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะทำให้เยาวชนไทยรุ่นใหม่เนี่ยนะคะได้มีความเข้าใจนะคะที่ถูกต้องในเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะเข้าใจได้แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจแบบนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยสนใจเข้าแล้วก็เข้าร่วมกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงหรือว่าการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยค่าตอบแทนมันสูงแต่ว่าถ้าถามตัวโดนัทเองนะโดนัทรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนในการทำงานในวงการบันเทิงเท่ากันอย่างเช่นโดนัทเนี่ยถ่ายละครหนึ่งเรื่องสมมุติว่าโดนัทรับเงินสมมุตินะหนึ่งล้านบาท แต่ว่าบางเรื่องหรืออาจจะเป็นเรื่องนั้นโดนัทอาจจะต้องทำงานถึงแปดเดือนหนึ่งล้านหารเจ็ด เฉลี่ยเป็นต่อเดือนเท่าไหร่ลองนึกดูนะแล้วโดนัทต้องเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ารายได้โดนัทเกินกว่าที่มาตรฐานของสรรพากรกำหนดไว้มันเหมือนเงินสิบบาทเราให้สรรพากรสามบาทห้าสิบ ถูกไหมเราเหลือ
เจ็ดบาทหกบาทห้าสิบ
หกบาทห้าสิบเราก็รู้สึกว่าเอาล่ะฉันจ่ายแต่ฉันขอจ่ายให้มันแบบ ให้ฉันไม่รู้สึกว่า ให้ไม่น้อยใจมากอ่ะนึกออกไหมคะแต่คือตรงนั้นก็เนี่ยซื้อกองทุนบริจาคโรงเรียนแล้วในส่วนที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายในขณะเดียวกันสรรพากรเขาก็เห็นใจเรา สมมติมีอยู่ปีหนึ่งนะต้องเสียภาษีห้าแสนกว่าบาท ก็ไปคุยกับสรรพากรเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีระบบให้ผ่อน
ครับ
อ่ะเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยผ่อนมันก็ยังก็ยังดีนะเราก็ยังไม่ต้องเสียเงินทั้งหมดนั้นไปทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะโดนัทมนัสนันนะคะ เรื่องภาษีเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราทุกคน พอหลังเรียนจบเรามีเงินเดือน นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เราต้องเสียภาษีแล้ว โดนัทคิดว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์มากเลย เพราะว่าอย่างส่วนตัวโดนัทเองเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะเข้าใจเรื่องกรมสรรพากรเรื่องการเสียภาษีเนี่ย ก็ อายุแบบค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าพอพอกรมสรรพากรเนี่ยมองเห็นถึงปัญหานี้นะคะแล้วก็พยายามจัดอบรมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษีเรื่องกรมสรรพากรตั้งแต่ที่พวกเราประชาชนเนี่ยยังเป็นแบบยังเป็นนักเรียนอยู่ยังเป็นนิสิตอยู่เนี่ยก็เหมือนเป็นการปลูกฝังสร้างความเข้าใจสร้างความคุ้นเคยให้เขาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้จักที่จะวางแผนชีวิตจริงกำลังจะเริ่มต้นและเมื่อไหร่ที่มีเงินเดือนเมื่อไหร่ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยตรงนั้นว่าเนี่ย นี่คือการเป็นเป็นอิสระจาก หน้าที่นักเรียนสักทีและนี่คือโลกใบใบจริงแล้วแล้วก็เป็นโลกที่เราต้องรับผิดชอบดูแลตัวเองนะคะก็อยากจะให้รู้จักวางแผนอะไรที่เรียนรู้ไปแล้วเก็บไว้เก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็เมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาก็นำมันมาใช้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Bubble RD สิบสอง ค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมวันที่ สาม ของ RD Camp ซีซั่นห้า แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างและเพื่อนๆในแคมป์ของเราค่ะ มีการเตรียมตัวที่จะพบเจอกิจกรรมวันนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ ตามว่ามาเลย สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดันึง
สวัสดีคร บ ชื่อสุภชัยเตรียมดีนะครับ ชื่อธงครับ RD สิบเอ็ดครับ
RD สิบเอ็ด ตอนนี้กำลังเตรียมเพิ่มพลังเนาะ
เตรียมพักเบรกครับเพิ่มพลัง
นี่เมื่อกี้ที่ผ่านมากิจกรรมอะไรเอ่ย
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของความฝันนะครับ ฝันว่าอยากเป็นอะไร แล้วก็ พี่ท่านวิทยากรก็ได้ให้ความรู้อะครับ
อืมแล้วเรามีความฝันอะไรบ้างของเราเอง
ก็ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับ แต่ตอนเด็กๆก็อยากเป็นนักบัญชีนะครับ แต่เรียนไปก็รู้สึกว่ายากครับ ก็เลยยังไม่แน่ใจ
อ๋อโอเคสู้ๆทุกความฝันมีคุณค่านะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปอีกหนึ่งคนค่ะกำลังดื่มน้ำเติมพลังอยู่เลยค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อต้นอ้อค่ะ RD แปด ค่ะ
เป็นไงบ้างกิจกรรมภาคเช้าของเราเมื่อกี้เจออะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ วันนี้นะคะ คุณสารินีนะคะ ก็มา เหมือนกับ จุดประกายความฝันของพวกเรานะคะ ว่าคือทุกคนเนี่ยจะต้องมีความฝันเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ใช่ค่ะ คุณสารินีเขาก็เลยอธิบายค่ะว่า เขามีความฝันเยอะมาก แล้วคือ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าคนเราสามารถที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ก็ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรามีกำลัง เราเราเรามีแรงที่จะทำให้ความฝันเราเป็นจริงบ้างนะค่ะ
เหมือนจุดพลังในตัวด้วยเนาะ
ใช่
เราเองมีความฝันไหมว่าอยากเป็นอะไร
อืม เอาจริงๆเลยนะคะ จริงอยากเป็นนักร้องค่ะ ใช
อยากเป็นนักร้อง
่ อืม
อืม
ก็ก็พยายามอยู่ค่ะ คือคือจริงๆมันก็เฟลหลายครั้งเหมือนกันที่แบบนะไปออดิชั่นนู่นนี่นั่นแล้วแบบ ไม่ได้สักทีค่ะ แต่ก็พอมาฟังวันนี้ปุ๊บมันก็เลยรู้สึก มันก็ต้องมีของวันของของเราสักวันค่ะวันของเราใช่
ใช่ วันหนึ่งจะต้องเป็นของเรา เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากสำหรับตอนนี้นะคะ
ค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ
ก็หมดเวลาของช่วงพักเบรกในช่วงเช้าแล้วนะคะ ก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ บางส่วนไปแล้วถึงกิจกรรมครึ่งแรกในตอนเช้านะคะ ตอนนี้บอบบี้ RD สิบสอง นะคะ ต้องขอตัวไปฟังต่อว่าวิทยากรเนี่ยจะมีความรู้ดีๆอะไรในแคมป์แคมป์นี้นะคะ ขอตัวเข้าไปในห้องประชุมก่อนนะจ๊ะ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของการอบรมลูก วันที่สามแล้วนะครับ สรรพากรไม่ยอมรู้จักเรา เราก็อยากจะรู้จักนะ พอออกทีวีปุ๊บมี วี ซี ดี กับแกรมมี่แป๊บหนึ่งก็มีคนโทรมาเห็นผู้หญิงด้วย สงสัยเรามีชื่อเสียงเลยมีคนโทรหา นมัสการค่ะว่ายังไงโยมสรรพากรค่ะ ไล่ชื่อเพื่อนตั้งแต่ประถมเลย พิมพ์ไปใน เฟซบุ๊ก ก็ไม่มี เอ๊ะหรือว่าเราจะลืมเพื่อนชื่อสรรพากรไม่มี ไม่มีจริงๆโยมชื่อสรรพากรไม่มีเลยเพื่อนอาตมา แหมหาทั้งในจอและนอกจอนะคะ ภาษีอะค่ะ โทรมาหาพระทำไมนะโยม แหมออก วี ซี ดี กับแกรมมี่ก็เยอะงานก็เยอะ มาคุยกันหน่อยไหมคะ จ้าจ้าจ้าโอ้อยากรู้จักมานานแล้วเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีบารมีพอ แล้วตอนนี้ใครไปบ้างอ่ะปอยเชยมานก็เพิ่งมาค่ะ อาตมาไม่มีปัญหาในการให้ภาษีอาตมาไม่ใช่คำว่าเสียนะอาตมาชอบคำว่าให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด ถ้าให้จะไม่อดถึงหมดก็จะมา การให้ภาษีไปพัฒนาประเทศ ถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา เราก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมา เราเป็นกาฝากมานานแล้วบิณฑบาตขอข้าวโยม โยมก็ว่าเราเป็นกาฝากเราเป็นสามเณรตอนนี้แหละเราจะตอบแทนให้กับสังคม จะได้เลิกเป็นกาฝากสักที ตอนนี้มีใครบ้าง ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันค่ะ เอางี้ละกันเรามาแนะนำถ้าอาตมาต้องให้ภาษีนะ อาจารย์พยอมอาจารย์บอกวชิรเมธี ก็ควรจะต้องให้ด้วย นี่นึกไม่ถึงเลยนะคะได้จัดให้ค่ะได้จัดให้ หน้าที่พลเมืองในการให้ภาษีพัฒนาประเทศ เป็นหน้าที่ของพวกเราพระอาจารย์ก็โม้ได้เต็มที่เพราะห้าปีนี้เราทำหน้าที่มา แล้วอีกสามสิบกว่าปีก่อนนะคะ ไม่ได้ทำ พวกเราได้ทำก่อน แต่ว่าพระอาจารย์ก็ซื้อของก็มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมันก็มีแวตนะ การปฏิบัติธรรมคือหน้าที่นะหน้าที่อย่างหนึ่งของพลเมืองในประเทศชาติก็คือการ เสียภาษีส่วนมากอาตมานิยมใช้คำว่าให้ภาษีนะเพราะเขาบอกยิ่งหวงยิ่งหายยิ่งให้ก็ยิ่งหอมถ้าเราหวงนี่หายหายไปจากความดีหายไปจากส่วนร่วมที่การจะได้พัฒนาประเทศถ้ายิ่งให้ก็ยิ่งหอมเผื่อคนนี้ทำหน้าที่ของตัวเองดี จบแล้วมีความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้วได้มาทำงานก็เป็นความสำเร็จอีกส่วนหนึ่งการที่เราได้ให้ภาษีหรือเสียภาษีให้ประเทศชาติคือการที่เราได้ พัฒนาศักยภาพตัวเองว่ารู้ว่าอ๋อตอนนี้เราไม่ได้แบมือขอคุณพ่อคุณแม่นะเราไม่ได้แบมือขอใครแล้วไม่ต้องไปกู้ยืมมาเรียนแล้วแต่เราได้ทำงานได้มีรายได้แล้วเราก็จัดสรรปันส่วนส่วนหนึ่งพัฒนาประเทศชาติเราคนหนุ่มคนสาวคนรุ่นใหม่ที่เป็นความหวังเป็นอนาคตของชาติเป็นความหวังของประเทศอยากเห็นประเทศพัฒนาก็ช่วยกันดูแลประเทศชาติเราด้วยการเสียภาษีทำหน้าที่ของเรา